สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ 5 มกราคม 2565 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,676.79 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 6.51 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.39% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 93,000 ล้านบาทเศษโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ปิโตรเคมี แล้วก็กลุ่มการเงิน ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่ม ICT โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ IVL บวกเพิ่มขึ้นมา 5.17% ก็ได้แรงหนุนมาจากคาดการผลการดำเนินงานที่มีแนวโน้มปรับตัวได้ดีขึ้นในไตรมาส 4 ปี 64 แล้วก็จะดีต่อเนื่องในปี 65 นี้ด้วยซึ่งก็มาจากส่วนต่างของราคาผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้นในธุรกิจ combined PET ทางด้านของหุ้นโรงกลั่นในวันนี้ ก็มีการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นได้ดีหลายหุ้น อย่างเช่นทางด้านของ SPRC บวกขึ้นมา 3.55% TOP บวกขึ้นมา 4% BCP บวกขึ้นมา 2.94% ESSO บวกขึ้นมา 3.40% ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวกันขึ้นมาหลังการประชุม OPEC Plus ก็ยังคงลงมติที่จะเพิ่มกำลังการผลิตอีก 400,000 บาร์เรลต่อวันตามเดิม ทางด้านของ BYD บวกขึ้นมา 4.65% ราคาหุ้นนั้นยังคงปรับขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องจากปัจจัยหนุนที่คาดว่าในปีนี้แนวโน้มผลการดำเนินงานจะพลิกกลับมาเทิร์นราวมีกำไรได้ แล้วก็มีการเดินหน้าในส่วนของธุรกิจหลักทรัพย์ แล้วก็ธุรกิจรถบัสไฟฟ้า ทางด้านของLANNA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.49% หลังจากที่ราคาถ่านหินนั้นพุ่งแรงกว่า 10% ทางด้านของ BRI วันนี้บวกขึ้นมา 12.30% ก็ได้รับผลเชิงบวกจากทางด้านของการขายบ้านในแนวราบที่มีแนวโน้มออกมาดีหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโอมิครอน แล้วก็ทางด้านของรัฐบาลนั้นก็มีการลดค่าโอนแล้วก็จดจำนองด้วย ทางด้านของ Triple I วันนี้บวกขึ้นมา 7.01% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในปี 64 ที่ผ่านมานี้จะเติบโตได้กว่าเท่าตัว ทางด้านของ WICE วันนี้ก็ยังปรับตัวขึ้นได้อีก 3.77% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มรายได้ของปี 64 ที่ผ่านมานี้น่าจะมากกว่าเป้าหมายเดิมที่มีการตั้งกันเอาไว้ ทางด้านของ Finansia หรือว่า FSS วันนี้บวกขึ้นมาถึง 13.73% ก็มีการเตรียมที่จะขอไลเซนส์ของธุรกิจนายหน้าซื้อขายแล้วก็ธุรกิจที่ปรึกษาสินทรัพย์ดิจิทัลในช่วงของไตรมาส 1 ปี 65 นี้ ทางด้านของ iTel วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 7.62% ก็คาดการณ์ว่ากำไรในปี 64 ที่ผ่านมานี้จะเติบโตได้แรงแล้วก็น่าจะทำสถิติสูงสุดใหม่อีกด้วย ทางด้านของหุ้นวันบวกขึ้นมา 4.67% ก็ได้แรงหนุนมาจากเม็ดเงินโฆษณาที่มีการฟื้นตัวกันขึ้นมา แล้วก็ยังมีการสร้างรายได้จากธุรกิจใหม่ๆ โดยเฉพาะในส่วนของกระแส NFT ที่กำลังมาแรงในโลกออนไลน์ขณะนี้ ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ TOG ติดลบไป 3.42% ซึ่งก็คาดว่าเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้น TOG นั้นปรับขึ้นไปแรง ซึ่งก็เก็งกำไรกันเรื่องของงบปี 65 นี้ที่คาดว่าจะเติบโตได้แรง ทางด้านของ SIS ราคาหุ้นติดลบไป 4.71% ก็คาดว่าเป็นการขายทำกำไรกันออกมาเช่นกัน หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ปรับขึ้นมาแรง ก็เป็นการเก็งกำไรในส่วนของงบปี 65 ที่คาดว่าจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ